สาวน้อยคนนี้เธอมาพร้อมความตั้งใจในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเวทีแห่งนี้ไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดาติงสิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องปอย อายุ 11 ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนเทศบาลวัดศรีดอนชัยค่ะ ตอนเด็กๆคือพ่อชอบเปิดเพลงฟังแล้วก็คือหนูก็ร้องตามอะค่ะ ก็พ่อก็เลยเห็นแววก็เลยฝึกให้หนูเป็นนักร้องแล้วก็ เอาไปโชว์งานต่างๆ เพราะพ่อรู้ว่าคือแบบ หนูแบบ ร้องดีขึ้นก็เลยพาไปประกวดในที่ต่างๆบ้างค่ะ เหตุผลที่หนูมาประกวดในวันนี้ก็คือข้อ 1หนูอยากเป็นนักร้องแล้วก็ข้อ 2 หนูอยากได้เงินมาเป็นทุนการศึกษา ข้อ 3 หนูอยากใช้นามสกุลของไมค์ทองคำค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องปอยด้วยนะคะ วันนี้น้องปอยจะทำสุดความสามารถเลยค่ะ เพราะว่าน้องปอยอยากให้ทุกคนเรียกน้องปอยว่าน้องปอยไมค์ทองคำเด็กค่ะ สวัสดีเจ้า น้องจื้อเด็กหญิงสุชาดาเต็งศรี ชื่อเล่นชื่อว่าน้องปอย อายุ 11 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนเทศบาลวัดศรีดอนใจ อำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่พูดหวานยิ้มหวานเลยชอบร้องเพลงลูกทุ่งเหรอลูกเหรอ
เจ้า
แล้วเพราะอะไรมาประกวดไมค์ทองคำเด็กกันลูก
อยากได้เงินไปเป็นทุนการศึกษาเจ้า
โอ้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่เนาะ
เจ้า
โอ้ดีจังเลยวันนี้มากับใครลูกใครมาเชียร์
มากับป่อเจ้า
คุณพ่อมาแต่คุณแม่ไม่ได้มาใช่ไหมลูก
บ่ได้มาเจ้า
มาสองคนเหรอ
เจ้า
โอ้ วันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรลูก
สีกาสังนาคเจ้า
อ้าวมาเลยสาวเชียงใหม่จะมาสั่งนาคนะ ขอดนตรีครับ
โอนาคจ้าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอิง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  ปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องล้นลา จากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวซ้อมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีล เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็น ทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพราก
อ่า
แล้ว
อืม เพลงลูกทุ่งร้องได้หลายแนวไหมลูก
หลายแนวอยู่เจ้า
เออต้องหาร้องหลายๆแนวนะลูกนะเสียงอย่างหนูไปหัดร้องเพลงให้เยอะๆฟังเพลงให้เยอะๆแล้วร้องเพลงให้หลายๆแนวนะลูกนะ
เจ้า
ครับผม
น้องปอย วันนี้สิ่งที่ ต้องฝากไปฝึกฝนก็คือเรื่องของลูกคอ ถึงมันจะเป็นเพลงแหละแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่ต้องใช้ลูกคอไหลลื่น ถ้าฝึกลูกคอและทำลูกคอได้ ปอยจะสมบูรณ์มากเลยนะ เพราะเสียงเพราะมากนะลูก
ขอบคุณเจ้า
เห็นด้วยกับพี่สุเลยนะครับ จุดเด่นและก็จุดที่ต้องซ่อมแซม แล้วก็อยากจะบอกว่าในขณะที่เราร้อง เนี่ย เอาเสียงให้อยู่ก่อนลูกลีลาถ้าหากว่าไม่เป็นการโชว์ที่ต้องเล่นไปกับแดนเซอร์ข้างหลังเนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องเคลื่อนตัวก็ได้ยืนร้องอยู่กับที่ก็ได้ เอาเสียงของเราให้มั่น นะครับเมื่อสักครู่เราจะพยายามก็เข้าใจเจตนา แต่ให้ดูสถานการณ์ในแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีโชว์อยู่ข้างหลัง แล้วก็การฝึกซ้อมหรือว่าสคริปต์การแสดงต้องมีการให้นักร้องร่วมโชว์เราก็ค่อยๆเคลื่อนไปตามลีลาที่วางกันไว้ แต่ถ้ามาร้องเดี่ยวอย่างนี้จะเป็นเวทีตรงนี้หรือที่ไหนเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเดินอย่างนั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่หนูต้องหมั่นสังเกตเพื่อเอามาใช้ให้ถูกทาง นะครับวันนี้เก่งแล้วครับ
ขอบคุณเจ้า
ตัดสินครับ
ค่ะ
พร้อมกันเลยนะฮะ
ผ่
ผ่านครับ
ผ่านจ้า
าน
ขอบคุณเจ้า
ลีลาน่ารัก เป็นที่ชื่นชอบของทั้งคณะกรรมการและคนดูเลยนะครับ น้องปอยไมค์ทองคำเด็ก